ยินดีต้อนรับสู่สกร.ระดับอำเภออ่าวลึก กับละครคุณธรรมที่มีชื่อว่า แสงแห่งศรัทธา
เฮ้ยจบบกแล้วเราไปต่อที่ไหนดีวะ
เราจะไปเป็นเด็กช่างว่ะ
เราจะไปเรียนวิทยาลัยกรุงเทพว่ะ
เราจะไปเอาทุนชีวะเพิ่งได้ทุนมา ก็ไปต่อ
เฮ้ยเรียนปนออีกแล้ววะ จบไปแล้วทำอะไรกิน ลูกไปถึงไหนกันแล้ว
วันนั้นมันต้องไปตำราว่ะ
เออใช่ว่ะ
เป็นไงวะ
มีเรื่องแค่นิดหน่อย
บอกของเราได้นะ
พอดีเรากลับไปที่บ้านเพื่อนที่บ้านล้อเราว่าจบอาวิทย์ไปจะทำอะไรกิน
ทำไมไม่บอกเขาไปล่ะว่าที่เรามาเรียนในฟิตตี้เนี่ยเรายังมีสกรระดับอำเภออ่าวลึกมาเข้ามาให้ความรู้หลายด้านเลยนะ
โดยสกร.ระดับอำเภออ่าวลึก มีการจัดการศึกษา ร่วมกับสถาบันสอนศาสนา ทางด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ซึ่งเน้นด้านการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ พัฒนาทักษะใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เพราะเชื่อว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิต คือการกระจายโอกาสอย่างเท่าเทียมกันในการเรียนรู้ การร่วมมือกันระหว่างสกร.ระดับอำเภออ่าวลึก และสถาบันสอนศาสนา จึงสามารถสร้างความเข้มแข็งในการเรียนการสอน และสนับสนุนการเรียนรู้ในทุกๆด้าน รวมทั้งการพัฒนาความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบัน การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่สิ้นสุด เป็นแสงสว่างส่องสู่เส้นทางใหม่ ไม่ว่าชีวิตจะยากหรือง่ายเพียงใด การเรียนรู้ทุกวันคือการเติบโต
การเรียนรู้ตลอดชีวิตมีอยู่ทุกที่ทุกเวลา โดยเฉพาะผมซึ่งปัจจุบันเป็นนักศึกษาของสถาบันสอนศาสนาและสกร.ระดับอำเภออ่าวลึก ผมได้ค้นพบความสุขในการเรียนรู้ทำให้มีเป้าหมายในชีวิต ไม่กลัวที่จะเดินในเส้นทางที่ตนเองเลือก มีความสุขทุกครั้งที่ได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา วันนี้ผมเจอเส้นทางการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผมแล้ว แล้วการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคุณล่ะคืออะไร
การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ได้มีแค่ทางเดียว
แต่มันคือความเข้าใจคุณค่าในสิ่งที่เรียน
และใช้มันให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
Lifelong Learning
Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวรุอานีดำดี เป็นศิษย์เก่าสกรระดับอำเภออ่าวลึก ได้นำความรู้ที่ได้รับไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และในระดับปริญญาโทของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ ปัจจุบันดิฉันได้มีการดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสกุลศาสตร์วิทยากระบี่ ดังนั้นจึงอยากจะฝากน้องๆทุกคนว่า lifelong learning การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ได้มีแค่ทางเดียว แต่มันคือการเข้าใจคุณค่าในสิ่งที่เราเรียน และใช้มันให้เกิดประโยชน์ที่สุด ดั่งคำคมที่ว่าฐานของบ้านคืออิฐฐานของชีวิตคือการศึกษา